สวัสดีค่ะสวัสดีตอนเช้าวัน พุธนะคะ รัฐจะ เมื่อวานรัฐสั่งของค่ะ อันนี้สั่งมานานแล้วนะคะ ที่ใส่ลมอบลมร้อน แต่อันนี้แบบนี้เขาใหญ่ไปค่ะ แบบสี่เหลี่ยมนี้ใหญ่ ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ ใหญ่ไป เราก็เลยสั่งแบบเดิมมาค่ะ แบบนี้สี่เหลี่ยมนี่จะใหญ่ไปนิดนึง แล้วก็เลยสั่งแบบเดิมมาที่เคยใช้นะ แบบนี้ ที่เคยใช้แล้ว รู้สึกจะเท่ากันหรือเปล่า หรือจะเล็กกว่าไม่รู้เคยสั่งมาเนี่ยค่ะ รู้สึกจะเล็กกว่าหรือเปล่าไม่รู้ หรือเท่าเดิมเท่ากัน เท่ากันค่ะ เนี่ยค่ะ รุ่นนี้ใช้ดีค่ะ แบบกลมๆ ร้อยชิ้นนะคะ ร้อยชิ้นประมาณ สิบแปดยูโรกว่าค่ะ แต่ตัวนี้จะแพง ตัวนี้ยี่สิบสอง แต่ใช้ไม่ค่อยดีค่ะ เพราะเขาใหญ่ ใหญ่เทอะทะไป แต่ก็ใส่หม้อได้นะคะ ใส่หม้ออบลมร้อนได้ แต่ตัวนี้ใช้ดี นะคะ สั่งเมื่อวานนี้ เขามาถึงเมื่อวานนี้รัฐไปทำงาน แล้วก็สั่งมาม่ามา สั่งมาม่าต้มยำกุ้ง นะคะ มาม่าวุ้นเส้น มาม่าวุ้นเส้นต้มยำกุ้งนะคะ สามสิบห่อหนึ่งกล่อง มาม่าวุ้นเส้นนี่แพงนะคะ มาม่าวุ้นเส้นแพง ยี่สิบห้ายูโร เฉพาะวุ้นเส้นเนี่ยแพง วุ้นเส้นรสต้มยำ จะสั่งเส้นหมี่เย็นตาโฟไม่มีขาดตลาดมีแต่เส้นใหญ่โฟ นะคะ เนี่ยค่ะ มาม่าวุ้นเส้น สะดวกนะคะ เวลาเราไปทำงาน แต่วันนี้จะเอาไปทำงาน ไปทำงานเราก็ เอาต้มไข่ไป แล้วก็เอามาม่าไปนะคะ สะดวก เวลาเราเดินทาง หน้าหนาวแบบนี้ดีด้วยนะคะ แล้วก็สั่ง มาม่า เส้นหมี่น้ำใสมาด้วย เส้นหมี่น้ำใสมา เส้นหมี่น้ำใสมาหนึ่งกล่อง สามสิบห่อเหมือนกันค่ะ เส้นหมี่น้ำใสจะถูกหน่อยนะคะ เส้นหมี่น้ำใสนี่รู้สึกจะอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยูโรนะคะ ยี่สิบเอ็ด ถ้าจำไม่ผิดนะ ยี่สิบเอ็ดยูโร แต่วุ้นเส้นจะแพง เอาไปที่ทำงานสองห่อ เอาวุ้นเส้นไปสองห่อ เอาเส้นหมี่ไปสองห่อ ไปทิ้งไว้เวลาเรา นวด เรากินทานง่ายๆนะคะ ทานง่ายๆ สะดวกทานง่ายๆเลย นะคะ ใส่ กล่องนะคะ อยากจะได้เส้นหมี่อ่า เส้นหมี่โฟนะคะ เส้นหมี่โฟเข้าไปดูหลายครั้งแล้วไม่มี เส้นหมี่โฟไม่มี แล้ววันนี้จะเอา เอาพริกไปนะคะ เอาพริกไปใส่ต้มมาม่าแล้วก็เอาแหนมหมูไปใส่ต้มมาม่าด้วย เอาไปแค่นี้ละค่ะวันนี้ มาม่าไปสองห่อ วันนี้หมอกลงจัดมากเลยนะคะเยอรมัน จะเอามาม่าวุ้นเส้นไปสองห่อมาม่า เส้นหมี่ไปสองห่อ นะ โอเคค่ะมีความสุขกับวันทำงานนะคะวันนี้รัดออกเก้าโมงยี่สิบสองค่ะไปขึ้นเที่ยวเก้าโมงห้าสิบสี่ แต่งตัวไว้แล้วแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่เสื้อคลุมไปเลยนะคะ ใส่เสื้อนวดไปเลยแล้วก็ออกไปก็ใส่ผ้าพันคอใส่เสื้อคลุมไปได้เลย โอเคค่ะไปทำงานแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย